สำหรับตอนนี้อาตมาจะขอถวายพระพรในด้านของโทสาจริตเฉพาะในเรื่องของกสินสีตามที่องค์สมเด็จพระมหาหมุนีละสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ แนะนำว่าบคุคคลผู้มีโทสะจริตเป็นประจำนั้นควรจะเจริญนอกจากพะมิหารสีแล้วก็ควรจะใช้กระสินสีคือสศิกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งตามมัธยาศัย เพื่อเป็นเครื่องปรับปรุงใจให้พ้นจากอำนาจของคนเป็นคนโทสารายหรือโกรธง่ายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรพรทิมัสนสานาทรงตัดอย่างนี้เอาแต่มาภาพเข้าใจว่าสมเด็จพระมหาวุณีคงมีความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นจะเป็นอย่างมากเพราะว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสัพพโยวิสัย ถ้าหากว่าพระมาหาบพิจจะถามตาม,มาว่าเป็นเพราะอะไรทําไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตรงตัดไว้เพื่เพียงอย่างเดียวจะได้ปฏิบัติสบาย <c oughs> อันนี้ถ้าจะพิจารณาไปไม่ใช่แตาม,มาทราบเป็นแต่เพียงว่าเอาจิตของตนเองเป็นเครื่องวัดว่าอารมณ์ของบุคคลบางคน ชอบมีอารมณ์ทรงตัวมากกว่าอารมณ์คิดคือทําจิตให้สงบสงัดอยู่เฉพาะอารมณ์บางอากิบางอย่างอารมณ์บางอย่างเท่านั้นปักไว้เฉยๆอย่างนี้มีอยู่แต่คนบางคนใช่อารมณ์ทรงตัวนิ่งไม่ได้ต้องใช่อารมณ์คิดจึงจะมีความสบายแม้แต่บคุคคลคนเดียวก็เช่นเดียวกันคนเดียวกัน เพราะว่าบุคคลดีคนเดียวกันนั้นบางครั้งมีอารมณ์ชอบสงัดแต่บางครั้งก็มีอารมณ์ชอบคิดเนี่ยแต่มาพิจรนารณาแล้วเห็นว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรเท่าที่ทรงตรัสอย่างนั้นก็คงจะมีความหมายถึงบุคคลประเภทที่มีอารมณ์ชอบคิดประเภทหนึ่ง หรือว่ามีอารมณ์บางคนที่มีอารมณ์ชอบพรอารมณ์ทรงตัวเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะไม่ต้องการอย่าคิดเกรงว่าจะพุ่งสั้นมากเกินไปในอย่างหนึ่งฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงให้กรรมฐานคู่ปรับกับโทสะจริตไว้เป็นสองประการด,กด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์คิด กสินสี่ไปอารมณ์ทรงคือทรงอยู่ในการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเรือความจริงกสินมีทั้งสิบอย่างถ้าพระมหาบพ,พิตรจะทรงตรามว่าทำไมกสินทั้งสิบอย่างนี้จะใช่เหมือนกันหมดไม่ได้หรือทำไมจริงจะเฉพาะมาใช่แต่เฉพาะวันละกสินสี่อย่างเท่านั้นถ้า ทรงตัดถามมาอย่างนี้อาตมาก็ะคงขอตอบขอถวายพระพรว่าจนด้วยกล่าวตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่ทราบความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสงค์ทันบรมศาสดาถ้าจะถวายพระพรไปก็จะกลายว่าเป็นการเดามากเกินไปถึงแม้ว่าจะมีใครมาจ้างให้เดาอาตมาก็ไม่ขอยอมเดา ยอมเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเพราะว่ามีเหตุหลายประการเท่าที่ผ่านมาแล้วใน,นระยะตนอาตมาเองไม่เข้าใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแต่ก็พยายามทําตามคําสอนก็รู้สึกว่ามีผลทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าอาตมาพยากรตัวเองไปอรหรัน กล่าวกันแต่เพียงสั้นๆหมายถึงว่าเรื่องเล็กๆนน้อยๆเป็นความดีเบื้องต้นอย่าทีองค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนให้รักษาศีลทรงสอนให้ให้ทานในตอนอต้นอาตมายก็ไม่ทราบถึงอาน,นิี้สอง่ <c oughs> ่าจะมีผลเป็นระการใดแน่นอนไปฟังท่านผู้นั้นท่านผู้นี้ท่านพูดกันก็ท่านก็พูดแต่ผลในชาติหน้า ผลในชาตินี้ไม่เคยที่ฟังใครกล่าวให้พบให้ได้ยิน <c oughs> แต่ก็มาพบหลวงพ่อปานวัดบานองคสมัยนั้นแต่ความจริงสมัยนั้นอตาตมาก็สัมผัสกับท่านผู้รู้น้อยมากไม่ค่อยได้พบใครไม่ใช่เจอพระทุกองค์ท่านไม่มีความรู้แต่บังเอิญไปถามองค์ที่ไม่รู้เขา้า ท่านก็ว่าชาติหน้าจะได้ไปเทนเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้างจะเป็นพรหมบ้างก็ว่ากันไปแต่มาพบหลวงพ่อปานท่านบอกว่าผลชาติหน้าใหญ่แต่ว่าผลชาตินี้ก็มีนี่ก็เลยทาตามท่านดูก็รู้สึกว่าทานก็ดีสิงก็ดีภาวนาก็ดี ไม่ใช่มีผลชาติหน้าอย่างเดียวต้องได้รับผลตัต่ชาตินี้ไปก่อนคือความสุขใจ <c oughs> ได้ให้ทานแล้วแล้วก็มีความได้มิตรขึ้นมามีความสุขคนทั่วก็มีคนดีก็มากคนดีเขาไม่รู้สึกคุณคนเป็นของธรรมาดาจะต้องมีอยู่ไม่ใช่ว่าให้เขาแล้วเขาดีทุกคน แต่ชื่อว่าใจก็มีความสุขเพราะได้มีโอกาสได้เกื้อคุนเขาเห็นเขาอากตันยูไม่รู้คนคนก็นึกยิ้มอย่ายในใจว่าคนนี้ช่างะไรเป็นหนี้กิเลสมาในชาติก่อนไม่พอยังจะมาหนี้กิเลสตัญหาในชาตินี้อีกสร้างอากุศลกรรมทำขึ้นเป็นคนที่น่าสงสารอย่างยิ่งการรักษาศีลเป็นปใจใัจจัยมีความสุข การภาวนาทําใจให้เยือกเยน็นอันนี้ก็รู้สึกว่าชาตินี้มีผลนี่การที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนท,ท,ทั้งทเดี่ดอตมาไม่ทราบมณิสงก็ลองทํามาแล้วก็มีผลคือมีความสุขใจนนในด้านที่องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องใช้เฉพาะกสิณสี่อย่างนี้อตมาไม่เข้าใจชัดเหมือนกันแต่ว่าผลที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ให้มีประโยชน์ อย่างอ,าอ่าอย่างโอทายตะกสินกสินสีขาวถ้าทำกระสินข้อนี้เข้าจนเป็นฌานสมาบัติผลที่ได้ในอันดับแรกก็คือมีความสุขใจจิตใจไม่ดิ้นรนมากเกินไป <c oughs> แต่ว่ายังเป็นบุคคลที่พูดทรงฌานโลกีหรือเป็นโลกยชนก็ยังมีความทุกข์ยังมีความดิ้นรนแต่ความดิ้นรนมันน้อยลง ถ้าดิ้นน้อยมันก็เหนื่อยน้อยดิ้นน้อยมันก็ลําบากน้อยนี่เป็นวัจิตถ้าทรงชานได้อารมณ์มีความสุขความคิดความอ่านมันก็คล่องตัวนี่เป็นอันดับแรกนี่สำหรับโอทายตะกสินกะสิน,ส,น,ส,นสีขาวเป็นสมุดฐานให้เกิดทิพยคุยานเมื่อทำกระสินนี้มีความเข้มข้นขึ้นทิพยคุยานก็ปรากฏ ตอนนี้เป็นปัจจัยให้มีผลกำไรมากขึ้นมากมีความสุขใจยิ่งขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นสามารถพิสูจน์ผลความดีและความชั่วของตัวได้ว่าความดีและความชั่วของตัวที่ทำมาแล้วในการก่อนมีผลเป็นประการใดในความดีในการที่ทำในปัจจุบันมีผลเป็นปการใดและการที่จะก้าวต่อไปจะทำยังไงถึงจะมีผลรวดเร็ว โอทาตกสินให้ผลสามารถจะรู้การก้าวหน้าของตนได้ว่าเราจะทำเข้าทั้งจุดนี้ควรจะทำจนแบบไหนจึงจะตรงจุดไม่เปะปะเปะปะไปเหมือนกับคนตาบอดคํำทางนี่เป็นอันกสินสี่ระการนี้มีประโยชน์โดยเฉพาะโอทาตกสินมีประโยชน์มากนี่การที่องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จา <c oughs> ทรงให้คนที่มีโทสะจริตใช้กระสินสี่อย่างแล้วมีผลเรื่องนี้ปรากฏมาในพระธรรมบทคุตตกนิกายสมัยเม่องค์สมเด็จพระจอมไตรบพุทธมัสสเดาสัาสมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงประชนอยู่ สมัยนั่นองค์สมเด็จพระบรมครูกับอาคสา,าวกก็ยังอยู่พร้อมเพรียงพระสงฆ์มีมากปรากฏวิีการหนึ่งอาคสา,าวกขององสมเด็จพระผู้มีพระภาคคือภาสารีบุตร <c oughs> <c oughs> เป็นไดร้ศิกคนหนึ่งเป็นลูกชายคนนายช่างทองเธอเป็นคนหนุ่มเป็นคนสวยและก็เป็นคนรวย เรื่องคนหนุ่มคนสวยคนรวยพระศารีบุตรก็มีความเข้าใจว่าเธอก็คงจะมกักมากไปดการมารมจิตใจจะยุ่งยากไปได้วยเพื่อนระหว่างเพศเพราะตามที่เคยสังเกตมาเป็นอย่างนั้นจึงได้พากันทาไปขอประทานอภัยจึงได้ให้กบมาถานกับพระลูกชายในช่างทอง เป็นอสุปรกรรมฐานกับกายกตานุสติพิจารนากายเทียบกับซากศพเพราะเป็นการตัดราคะจริตความจริงคนที่มีคนที่มีราคะจริตรักสวยรักงามเจ้าระเบียบคนที่มีโทษสาจริตนี่จะทำอะไรเร็วๆแต่ว่าทำอะไรหยาบเดินตึงตังโคมครามหนักๆทำงานหยาบหยาบทำเร็ว ทำเร็วคล้ายๆกับคนที่มีพุทธจริตแต่คนที่มีพุทธจริตทำเร็วต้องการเร็วแต่มีความละเอียดมากคนที่มีโทสะจริตทำงานเร็วตึงตังคมครามรวดเร็วแต่ถ้าว่ามีความหยาบมากต้องสังเกตนี่เป็นข้อสังเกตพระลูกชายในช่างทองเจริญสุภกรรมฐานมาสามเดือนอยู่กับพระสารีบุ ในที่สุดไม่มีผลในการปฏิบัติเอาอะไรไม่ได้เลยเพะอ,ออกรรษาขกันมาพระสาริบุตรจึงพาพระลูกชายในช่างทองไปเป้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเพราะว่าทรงดำาเอกกับทรัประธานอภัยด้วยโซนโดยคิดว่าพระองค์นี้น่ากลัวจะไม่ใช่วิสัยของเราเป็นผู้ฝึก จะต้องเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ฝึกความจริงอาการของคนที่จะต้องฝึกมีอยู่สองประเภทบุคคลประเภทหนึ่งต้ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฝึกเองจริงจะมีผลอีกประเภทหนึ่งสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลซึ่งเป็นคู่ปรับกันมาสามารถจะฝึกได้อันนี้ตีตัวอย่างไปม,ม,มีมาก ตัวอย่างอย่างไม่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะทรงดับขันเขาสู่ท่ปรินิพานความจริงจะทรงนิพานที่ปาวาระเจดีย์ก็ได้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงรง,งปรารถนาในการทรงคราะห์ปริพาชกซึ่งเป็นบุคคลสําคัญที่องค์สมเด็จพ,พระพักกวันต้องทรงสั่งสอนเองถ้าคนอื่นสอนไม่มีผล จากนั้นองค์สมเด็จพระทศพลยังได้ทรงเสด็จไปที่กรุงศิรารามหานครตอนนั้นเมื่อปริพาชกจะเข้ามาเฝ้าพระห้ามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตัดเ่ปล่อยให้เข้ามาการที่จะาคตต้องทรมานเพื่อกายลำบากมาที่นี่ก็เพราะว่าต้องการจะสงเคราะห์ลูกชายคนสุดท้ายคนนี้ นี่เป็นอันว่าคนที่จะทรมานให้เข้าถึงความดีบางท่านต้องเป็นพระพุทธเจ้าเองบางท่านบระษาวกสงเคราะห์ได้สำหรับลูกชายในช่างทองท่านบรสษรีบุตรก็ตำหนิว่าอาจจะเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าผู้เดียวองค์เดียวเท่านั้นที่จะทรงสั่งสอนให้คนนี้เข้าถึงมรรคถึงผลได้ท่านไม่มีความประมาทคือไม่ทะนงตน จานั้นเวลาออกพรรษาแล้วจึงได้พาพระลูกศิษย์คือลูกชายในช่างทองไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลแล้วกราบทูลในทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าสอนมาแล้วสามเดือนเธอไม่มีผลคนคนนี้จะเห็นจะต้องเป็นองค์สมเด็จพระทศพลทรงสงเคราะห์ <c oughs> เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบจึงรรจได้ทรงตรัสกแก่พระสารีบุตรว่าสารีบุตตะดูก่อนสารีบุตรเธอจงกลับไปเถิดกุเริบุตรผู้มีศรัทธาที่ชื่อว่าตถาคตสงเคราะห์ไม่ได้นั้นไม่มีเมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็พิจารณาดูจริต ว่าพระองค์นี้นี่เธอมีจริตอะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าเขาพู้น,นี้เป็นผู้มีผู้ผู้หนักไปในด้านโทสะจริตไม่ใช่ราคะจริตฉะนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรยพงได้ทรงนิรมิรดอกบัวทองคำขึ้นมาดอกหนึ่ง แ้ะเป็นดอกบัวสีแดงจัดองค์สมเด็จพระสงสรัสสิวัตรส่งให้กับพระลูกชายในช่างทองเมื่อเธอจงไปนั่งหน้า,าที่ด้านหน้าวิหารที่กองทรายเอาก้านดอกบัวปักลงไปในกองทรายนั่งลืมตาพิจารณาจำภาพไว้ว่าสีแดง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพภาวนานึกในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดงเธอทำตามนั้นเธอไปมุนกองสายเข้าเอาก้านบัวปักตืมตาจำภาพดอกบัวสีแดงแลวหลับตานึกถึงภาพสีแดงแล้วนึกภาวนานในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดงเมื่อภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตามาดูใหม่ จำได้ก็หลับตาใหม่ทำอย่างนั้นสลับกันไปสลับกันมาภายในไม่ช้าชั่วครู่เดียวเธอก็ได้ฌานสีภาพดอกบวัวที่เห็นในใจจากสีแดงกลายเป็นสีเหลืองสีเหลืองค่อยๆจางไปจางไปเป็นสีขาวที่ละน้อยละน้อยจนกระทั่งเป็นสีประกายพริกสามารถจะนึก บังคับภาพนั้นให้สูงก็ได้ให้ต่ำก็ได้อยู่ก็นหน้าก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้ให้ใหญ่ก็ได้ให้เล็กก็ได้คร่องในอารมณ์ของจิตตอนนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ในพระมหาวิหาร <c oughs> สมเด็จพระพิจิตรมันทรงพิจารณา ว่าพระช่างทองเวลานี้ทรงชานสี่ในก็สินแล้วเป็นชานโลกีแต่ว่าในขั้นต่อไปตอนที่จะเข้าถึงความเป็นโลกุตระความเป็นพระอรหันต์ถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอสามารถจะไปได้ไหมองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าเขาพูดนั้นไม่สามารถจะทำได้เพราะอะไรเพราะกำลังใจยังอ่อนองค์สมเด็จพระจินวรยังได้ส่งช่วยได้ความจริงการช่วยในไม่ใช่ช่วยประยุงใจเขาช่วยสร้างนิมิตกระสินให้เป็นมิปัสนายานอันนี้มีบุคคลหลายคนมาถึงก็บอกว่าขอบาร,รมีหลวงพ่อช่วย ให้บรรลุมรรคบรรลุผลให้ได้ฌานสมาบัติก็รู้สึกแปลกใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็บอกได้แต่เพียงตรงๆว่าช่วยไม่ได้คนทุกคนต้องช่วยตัวเองพระพุทธเจ้ายังช่วยคนอื่นไม่ได้เรื่องกำลังใจจะช่วยได้แต่การภายนอกคือให้กำลังใจนั้นได้สนับสนุนกำลังใจได้แต่จะไปช่วยใจให้เป็นคนฉลาด ช่วยใจให้เป็นคนมีฌานสมาบัติอันนี้ช่วยไม่ได้สำหรับพระดกชายในช่างทองพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ช่วยด้านจิตใจแต่ก็ช่วยในสิ่งที่เนื่องโดยใจภายนอกนั่นก็คือเมื่อพระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าเธอเล่นชานสี่กำลังเพลิน <c oughs> พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงนิรมิตด,ดอกบัวทองคำ ที่มีสีสดสวยสดก็งามนั้นให้กลายเป็นดอกบัวที่มีสีเศร้าหมองเมื่อพระลูกชายในช่างทองลืมตาขึ้นมาดูดอกบัวเห็นสีเศร้าหมองใจก็แปลกใจว่าเมื่อสักครู่นี้สียังสวยอยู่นี่ทำไมสีดอกบัวไปเศร้าหมองเป็นอย่างนี้เศร้าลงไปมาก ก็เลยมาเทียบเทียบในใจว่าโอ้หนอจิตใจเรานี่ก็เหมือนกันร่างกายของเราก็เหมือนกันเดิมทีเรามีความกระปรี้กระเปร่าสวยสดเงงามมีความเปล่งปลั่งอวัยวะสมบูรณ์ต่อไปถ้าความแก่เท่าปรากฏมันก็จะเศร้ามันดอกบวัวนี่เธอก็หลับตาแล้วก็นั่งนึกถึงภาพดอกบวัวเศร้าหมอง ก็คิดถึงว่าร่างกายเราแก่ไปแก่ไปทุกวันทุกวันไมือต้องจะเศร้ามองแบบนี้พอยใจสบายดีหวังว่าจะเลิกลืมตามาดูอีกทีตอนนี้องค์สมเด็จพระจินาสีนิรมิตให้กลีบตกบวนหล่นลงไปเสียแล้วเลือ่ฝักยิ่งเศร้าหมองใหญ่ใกล้จะหักเคียวแห้งลงไปมาก เออก็มาเปรียบเทียบกับตัวเองเพราะเวลานั้นจิตเป็นฌานสี่ปัญญายอมเกิดด้วยอำน,นาจของสมาธิมีความเห็นว่าร่างกายของเราต่อไปนี้มันก็ยาสุดโทมหิวแห้งลงไปมันก็คนแก่ที่เราเคยเห็นมีหนังหุ้งกระดูกมีหลังค่อมลงมันก็ดอกบัวที่เหลือแต่ฝักเกสอนกรีบหล่นหมดค้อมลงไปใกล้จะหัก คิดปรงจิตสังขารของตนบ่านกายสภาพของเรามีอย่างนี้แน่นอนไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงไปได้ไม่จะต้องไม่สวยสดงดง,งามอย่างนี้เสมอไปไม่หนุ่มเสมอไปมันคลายก็ไปหาความแก่คลายก็ไปหาความร่วงโรยมันก็ดอกบัวนี่เป็นธรรมดาจิตใจสบายลืมตามมาว่าจะเลิกตอนนี้องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโงดิรมิร ดอกบัวดอกนั้นให้หักลงไปกับพื้นปัตภีเธอมองดูดอกบัวนี้บอกเออดอกบัวนี้เป็นดอกบัวทองคําแข็งแรงในที่สุดก็มีสภาพเป็นอย่างนี้หักเรียรายก็จะกระจายไม่เป็นชิ้นดีในที่สุดก็จะถมลงไปในพื้นปัตภีเป็นแผ่นดินไปหมดจึงกลับเข้ามาคิดถึงชีวิตของตนว่าเราเองก็มีความเช่นนั้น ที่องค์สมเด็จพระพักกันทรงสอนว่าอนิจจังร่างกายเป็นของไม่เที่ยงทุกขรังร่างกายมีสภาพเป็นทุกข์อนัตตาในที่สุดมันก็ต้องสลายตนที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าแต่ภาพร่างกายคือกันห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรานี่เป็นของจริงในที่สุดร่างกายเราก็ต้องสลายตัวไปแบบนี้ ถ้าเรายังจะยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไปคิดว่ามันมีความดีในที่สุดความทุกขประเภทนี้ก็จะปรากฏเมื่อการะสมัยเข้ามาถึงตายแล้วถ้าเราเกิดเกิดก,ดกด็ต้องวนมาเกิดเป็นเด็กแล้วมาเป็นคนหนุ่มคนสาวแล้วก็มาเป็นคนแก่มาเป็นคนตายอาการอย่างนี้มันจะหาที่สุดไม่ได้การเกิดแต่และคราวก็เต็มไปด้วยความทุกข ไม่มีปัจจัยใดที่เป็นเหตุแห่งความสุขในเมื่อมันเป็นความทุกข์มันไม่เป็นความสุขเราจะยึดจะถือจะเกาะมันไว้เพื่อประโยชน์อันใดท่านพิจารณาไปในเรื่องนี้ในที่สุดจิตก็พน้นจากอาสะวะกิเลสตัดก,กิเลสเป็นสมุทเฉติระหันเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้น นี่ขอถว,วายพระพรพระมหาบาพิตรพระราชสมภารการที่องค์สมเด็จพระบิธิตามานทรงสอนให้คนที่มีโทสะจริตใช้กระสินสีประการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเครื่องประหัตประหารโทรสะและในที่สุดก็ได้สมเด็จอาณาษัตผลอย่างนี้มีอยู่มาก เกนั so ้นการที่พระมหาปพิธจะพิจารณาพระธรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเป็นการทําลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉประหารก็ต้องใช้พระราชจริยาพิจารณาว่าอาการที่จะต้องใช้อารมณ์จิตว่าเวลานี้จิตต้องการทรงตัวหรือว่าจิตต้องการคิด ถ้าจิตต้องการคิดก็ต้องใช้กรรมฐานที่มีอารมณ์คิดที่เป็นข้าศึกกับโทสะจริตนั่นก็คือพรมวิหารสีถ้าหากว่าจิตต้องการอารมณ์ทรงตัวก็ใช้กรรมฐานคือกระสินสีอย่างอย่างใหญ่ใดดังหนึ่งตามที่ตามพระราชอัตยาสัยที่เห็นว่าสมควรนี่การที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงแนะนำบรรดาพุทธบริษัท ให้ปฏิบัติอย่างนี้กร,ระว่าองค์สมเด็จพระจินสีพิจารณาเห็นแล้วว่าคนเราทุกคนย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันว่าใจบังคับไม่ใช่อารมณ์ปักโดยเฉพาะอย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้บางคนต้องการอารมณ์คิดและบุคคลคนเดียวกันบางครั้งชอบคิดบางครั้งชอบมีอารมณ์นิ่งๆทรงตัว นี่การใช้ประกรรมฐานจะเข้าประหัตประหารโทสศจจริตถ้าจะทรงตัดถามว่าแค่ชาโลกีตัดได้เด็ดขาดไหมอันนี้แต่มาก็ต้องขอถวายพระพรว่าแค่ชาโลกีก็แค่ระง,งับได้ชั่วขณะเท่านั้นอย่างเก่งที่สุด คืในขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิให้ยับยั้งอารมณ์ความโกรธความย่ำบาดไม่ได้เท่านั้นก็เป็นพออันนี้ความจริงไม่แน่คนได้ฌานสี่บางครั้งเวลาจะเข้าฌานอาการคนโทสะจริตเข้ามาขวางอารมณ์เจ็บใจคนต่างๆมีอยู่เป็นอันว่าฌานสู้อารมณ์คนโทสะไม่ได้ว่าน,นั้นฌานพัง บางท่านเวลาทรงฌานอารมณ์ดีแนบแน่งสนิทมีจิตมั่นอยู่ในฌานโทสะไม่สามารถจะมรบคกวนจิตได้แต่พอใครอารมณ์เป็นฌานแล้วไม่นานชัว่วขณะครู่หนึ่งอารมณ์ของโทสะจริตก็เข้ามาครอบงำได้นี่เป็นอนุวาตในขณะที่ทรงฌานโลกีจะชื่อว่าเป็นผู้มีการชนะโทสะจริตนั้นไม่เป็นความจริง เป็นได้เพียงว่ายับยังไว้ชวั่วคราวเท่านั้นหากว่าปฏิบัติอารมณ์ให้เข้าถึงพระโสดาบันอารมณ์ของโทสัจจริตก็ยังมีความแรงกล้าตามปกติแต่ถ้าว่าไม่ประทุษร้ายใครด้วยหน้าของสินเกรงว่าสินจะขาดนี่พอเข้าถึงพระสกิทาคามี อาศัยที่มีพรหมิหารสี่แก่กรล้ามีอภัยทานเป็นสำคัญในตอนนี้รู้สึกว่ากำลังของโทสะจริตจะเพ่ากำลังลงมีเหมือนกันไม่มากนักแล้วก็ยับยั้งได้รวดเร็วโทสะจริตนี้ถ้าจะทำลายให้หมดไปได้จริงๆให้สิ้นซากก็ต้องเป็นพระอนาคามี สำหรับเรื่องราวของโทสะจริตนี้อตาตมาก็ขอถวายพระพรมาเพียงเท่านี้เพราะว่ามองดูเวลาก็เห็นว่าใกล้จะหมดเวลาเต็มทีถ้าถวายพระพรมากกว่านี้ไปก็เกรงใจว่าจะเผื่อก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้